ภาวนามาสักระยะหนึ่งแล้วค่ะ ก็ รู้สึกว่าตัวเองก็ตั้งใจอยู่ แต่ช่วงช่วงนี้นี่รู้สึกว่ามันหมดเรี่ยวหมดแรง แล้วก็เหมือนงานการทาง
มาด้วยกันมันเนี่ย
<laughs> งาน
นี่มีคู่ปิงปองเลยเนี่ยนะมาอยู่ตรงนี้เองใกล้ๆเนี่ย
งานทางโลกมัน มันเยอะจนไม่ไหว จนรู้สึกว่าตอนนี้ไม่ค่อยมีพลังอะ เลยรู้สึกว่าบางครั้งเราอาจจะต้อง
อืมอืมเข้าใจคือคือบางทีพอทำงานอะไรไป
ค่ะ
เอ่อบางอย่างเนี่ยที่มันเป็นรูทีนมากๆเนี่ย มันมันเหมือนกับไม่มีอะไรให้ทำต่อไม่มีอะไรท้าทายหรือมันมันท้าทายซะจนกระทั่ง เราหมดแรงสู้นะมันมันเหมือนกับ รบมาแล้วไม่รู้กี่ร้อยยก แล้วก็ มันต้องเริ่มยกใหม่ไปเรื่อยๆไม่มีให้พักหายใจหายคอ คือจำเป็นที่ จะต้อง ออกมาจากโหมดทำงาน จำเป็นมาก ช่วงนี้นะ เพราะถ้ายังอยู่ในโหมดทำงานไปเรื่อยๆเนี่ยคราวนี้มันจะเริ่มเริ่มปรี๊ดละ ไอ้นี่มันเกือบปรี๊ดละ มันเหมือนกับทำทำไปแล้วอยากหยุดไปเฉยๆคือไม่ใช่ไม่ใช่ใจอยากหยุดนะมือไม้มันจะหยุดเอา มันคล้ายๆไม่มีแรง ขับดันออกมาจากข้างในแล้วว่า จะจะทำต่อไปเพื่ออะไร การออกจากโหมดทำงาน ไม่ได้หมายถึงการไปเที่ยวอย่างเดียว แม้แต่การเจริญสติเนี่ย บางทีมันก็ไม่ได้ช่วยเราถอน จิตออกมาจากโหมดทำงานนะ บางทีเหมือนของคุณเนี่ยพอเจริญสติไป อยู่ๆมันมีความรู้สึกแบบเดียวกับตอนทำงาน คือเจริญสติไปแล้วมันจะหยุดไปเฉยๆนั่นเพราะว่า โหมดทำงานเนี่ย มันกินพื้นที่เข้ามาในชีวิตส่วนใหญ่ เกินกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกับมีจิตส่วนใหญ่อยู่เพื่อทำงาน คำแนะนำที่ดีที่สุดคือ ต้องหาอะไรสักอย่างหนึ่งที่เป็นกิจกรรมที่จะถอนจิตเราออกมาจากโหมดทำงานให้ได้ทุกวัน เช่นเล่นโยคะ หรือ อันเนี้ยคือแม้ ไม่ไม่ใช่แม้ ไม่เพราะแม้แต่อย่างอย่างดูหนังอะไรเงี้ยจิตก็ไม่ยอมดู คือมันมันดูไปอย่างนั้นเองแล้ว บางทีถึงแม้ว่าจะไม่คิดงานนะแต่ว่าจิตก็อยู่ในโหมดทำงานต่อ เหมือนกับไม่ไม่ถอนออกมาจากโหมดทำงานเนี่ย อย่างอย่างโยคะผมว่าน่าจะช่วยได้นะมีส่วนช่วย เพราะว่ามันได้ขยับร่างกายแล้วมันได้ ทำท่าทำทางอะไรที่มันแตกต่างไปจากชีวิตประจำวัน การบิดตัวการยืดเส้นยืดสายอะไรเงี้ยของคุณนะมันมันน่าจะช่วยได้ แล้วก็ โอ้โห คืออย่าง ถ้า ถ้าดูกิจกรรมทั่วไปนี่แทบจะช่วยไม่ได้เลยนะ มัน มันเหมือนอยู่ในหมวดทำงานตลอดเพราะเพราะคือมันต้องต้องต้องอยู่กับเอกสารด้วยต้องคุยกับคนเยอะด้วยตอนทำงานเนี่ยใช่ไหมต้องคุยคุยโน่นคุยนี่แล้วเหมือนพอพอเริ่มขยับไปคุยกับใครปุ๊บเนี่ย มัน มันจะเคยชินอยู่กับอาการแบบเดิมอะผลิตความคิดผลิตคำพูดแบบเดิมๆออกมา นั้นคือมันต้องหาอะไรที่แตกต่างไปอย่างสิ้นเชิงอย่างอย่างผมนึกให้ได้เนี่ย นะก็คือยกตัวอย่างขึ้นมานี่ก็คือโยคะ มันได้ทำท่าทำทางอะไรที่มันผิดไปจากเดิมต่างไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิง ฮะ เฮ้ยเกมวีเลยเหรอมัน ไม่ชอบอ่ะดิ มัน มันเหมือนไม่ถูกจริตนะเอาเอาเอางี้เอางี้ให้ความแนะนำกว้างๆนะ ต้องแตกต่างอย่างสิ้นเชิงมีการขยับ ที่มันไม่เหมือนเดิม แล้วตรงนี้จะดีขึ้น เพราะมันเหมือนกับเริ่มต้นชีวิตเนี่ยมันเริ่มด้วยความรู้สึกว่า เรียนมากๆทำงานมากๆแล้วมันจะดี จนความเคยชินตรงนั้นมันกลายเป็นแบบเหมือนกับ เครื่องมัดใจให้ ต้องอยู่กับภาวะแบบนั้นนะ มันมันเห็นการทำงานหนักเป็นของดีแต่ตอนนี้มันมันเริ่มมันเริ่มรู้สึกแล้วว่าความเชื่อนั้นมันใช้ไม่ได้แล้วในระยะยาวนะมันมันชักเริ่มแย่ ที่เห็นมันเห็นได้อย่างเดียวเรื่องโยคะแต่อย่างอื่นไปหาเอาเองก็แล้วกันนะ
บรรลุธรรมระหว่างที่ทำงานหนัก เป็นไปไม่ได้
คือ เข้าใจนะตอนที่เกิดความรู้สึกเบื่อและเห็นชีวิตเป็นทุกข์เนี่ยระหว่างทำงานเนี่ย มันมันรู้สึกเบื่อมากเป็นทุกข์มาก แล้วก็แบบไม่อยากเอาไอ้ตรงนี้อีกแล้วแต่ตรงนั้นน่ะมันเป็นทุกขเวทนา ทางกายและทางใจ มันไม่ใช่นิพพิทา มันคนละอารมณ์กัน นิพพิทาที่แท้จริงเนี่ยบางทีมันมีความสุขอยู่นะ จิตเนี่ยเปิดกว้างสว่างสบายแต่ว่าพอมันรับรู้เข้ามาที่ความมีขันธ์ห้า รู้สึกว่านี่มีร่างกายขยับได้อยู่มันเบื่อมันไม่เอามันเห็นเป็นฉากลวงตา มันเห็นเหมือนแผ่นฟิล์ม มันเห็นเหมือนกับอะไรที่เอ้ยมันไม่ใช่อ่ะมันมันของหลอกแล้วมันเบื่อ แต่นี่มันเกิดความรู้สึกทุกขเวทนาเนี่ยถึงทุกขเวทนานำนำมาก่อน แล้วรู้สึกว่าไม่อยากเอาอีกแล้วไม่อยากเกิดอีกแล้ว คือมันไปไปรวมกันไปผสมกัน กับธรรมะ ตอนตอนที่รู้สึกโอ้โหมันไอ้ที่เคยคิดว่าเราขยันมาเนี่ยเป็นของดีเนี่ยตกลงไง มันขยันมาแล้วก็ คือใครๆก็ ทุ่มภาระมาให้เราอะไรอะไรก็เรา อะไรอะไรก็เอ้ยต้องคนนี้นะมันมันไม่มีคนอื่น มันเหมือนกับว่า เราใช้ชีวิตมาแบบหนึ่ง ที่ ทุกคนมองเราเป็นเครื่องจักรที่ทำได้ทุกอย่าง แต่ข้างในของเรารู้ว่าเราไม่ใช่ แล้วเรายังทุกข์ได้ แต่ตรงนี้ไปบอกใครใครก็ไม่เชื่อ เพราะว่าเอ้าก็ยังเห็นทำได้อยู่นี่ <laughs> มันบางทีคนเรามันอย่างนี้จริงๆนะ มันมองแค่ว่าเราทำได้แต่มันไม่ไม่มองว่า เรามีความทุกข์มาถึงไหนแล้ว แล้วบางทีเราเป็นคนไม่ค่อยพูดด้วยไง มันมันเหมือนพูดคือพูดอยู่อะแต่คนเขาไม่เชื่อ <laughs> มีความรู้สึกว่าเราทำได้นะ นั้นตรงตรงนี้เนี่ยก็ต้อง เล่นโยคะแล้วกันหรือเล่นเล่นอยากถ้าอยากจะเล่นวีก็เอานะ โอเค
ขอบคุณค่ะ